กันนะครับ คนไหนที่บอดมาจากกำเนิดนะครับ ไม่สามารถที่จะบรรลุธรรมได้นะครับ ไม่ได้เลยนะครับ แต่คนไหนที่มาบอดทีหลังนะครับ ก็สามารถที่จะบรรลุธรรมได้ แต่ต้องเข้าใจก่อนนะ ว่าบอดตอนที่ตอนที่สัมปชัญญะเคยได้ยินเสียง เคยได้เห็น เคยได้กลิ่น เคยได้รับรสมาก่อนนะครับ แต่ถ้าบอดทางใดทางหนึ่งเนี่ยนะครับอ่าอย่างเช่น บอดที่ที่ไม่สามารถบรรลุธรรมได้เลยคือบอดตา กับบอดหู สองอย่างนี้นะครับสำคัญมากนะ วิวก็คือช่องทางเนี่ยสองอย่างคือบอดตากับบอดหู ถ้าบอดตากับบอดหูนะครับอ่าอันนี้คือตั้งแต่กำเนิดเลยหมดสิทธิ์บรรลุธรรม นะครับบอดตากับบอดหู หรือบอดตา นะครับบอดตาอย่างเดียว หรืออย่างใดอย่างหนึ่ง หรือทั้งคู่หมดสิทธิ์บรรลุธรรม นะครับหมดสิทธิ์เลย <coughs> อีกอันหนึ่งก็คือ สมองเพี้ยนก็ถือว่าบอดเหมือนกันเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นคำว่าบอดกายนี่ควบคุมทางกายภาพทั้งหมดก็คือรูปไม่สมบูรณ์นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเวลาพระจะสวดพระจะบวชเนี่ยเขาก็ถามถึงกุฏทังปันโตกิระโซโซโซมนุษย์อะไรนู่นนี่นั่นแล้วสุดท้ายมนุษย์โซซีนะใจเป็นมนุษย์ไหมเมื่อที่ถามเรื่องกายแล้วจะถามเรื่องใจว่าเป็นมนุษย์ไหมอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นคนเราที่เกิดมาไม่ไม่ไม่บอดไม่หูหนวกไม่นั่นเนี่ยนะครับอาจจะบอดที่หยิบแล้ว รวมกันได้สิบอันนั้นไม่นับนะครับใครเคยเล่นบ้าง นะครับเขาก็เรียกบอดเหมือนกันใช่ไหมสิบแต้มยี่สิบแต้มลงสิบในบอดเหมือนกันหมดเลยนะครับประเด็นคือถ้าบอดกายเนี่ยนะครับ สำคัญก็คือการรับรู้ทางตากับหูแล้วก็การรับรู้ทางสมองเนี่ยสมองนี่เป็นบอดกายด้วยนะเออเข้าใจด้วยนะถ้าเกิดว่าเรามีพื้นฐานของสมองไม่ดีใช่ไหมครับสติปัญญาที่จะจิตจะเอามาใช้เป็นกำลังในการทำให้อ่า healthy ร่างกายเนี่ยจะรองรับภาวะของใจและการประมวลผลได้อย่างเงี้ยเกิดเป็นสุนัขอย่างเงี้ยครับมีใจเหมือนกันแต่ถามว่ามีใจที่จะบรรลุธรรมได้ไหมหมดสิทธิ์เพราะอบายอบายในความรู้สึกของเราเนี่ยแปลว่าไม่สบายก็ถูกนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันแปลได้ตรงชัดกว่านั้นต่อการปฏิบัติก็คือไม่สามารถพัฒนาได้ ในทาง ธรรมก็คือไม่สามารถทำให้ enlighten ได้ไม่สามารถแต่สั่งสมนิสัยไปบรรลุธรรมชาติหน้าได้นะครับ นะเออทีนี้เราเกิดมาฟังรู้เรื่องแต่เราไม่เอาหูเอาตาเอาใจเอาหูเอาตาเอากายเราเนี่ยมาใช้เพื่อให้ใจเราเนี่ย สว่างขึ้นเราไม่มีอาคือเรียกว่าอะไรล่ะ ทิฏฐิเราเนี่ยไม่มาที่จะฟังธรรมเลยในสมัยใดก็แล้วแต่สมัยนั้นก็เรียกว่าบอดนี่คือใจบอด สมัยใดที่ขาดสติต่อให้ฟังธรรมมาเยอะก็แสดงว่าไม่ได้ practice นะครับเพราะนั้นเราฟังอยู่อย่างนี้เราเห็นอัตตาเราไหมเราเห็นตัวตนเราไหมเราเห็นสิ่งที่เรากำลังฟังอยู่ไหมแล้วเรารู้สึกไหมว่าเรากำลังฟังนะครับเพราะนั้นกายไม่บอดแต่ไอตัวสำคัญคือใจมันบอด นะครับทีนี้แล้วมันบอดจากอะไรล่ะครับชัดเจนเลยเราไม่พูดถึงกายบอดแล้วนะจบไปแล้วทีนี้เราพูดถึงบอดบอดนี้คือใจนะ บอดนี้คือใจนะครับวันนี้นะครับอาตมาจะบอกว่าอะไรที่มาทำให้บอดนะครับหนึ่ง นะครับเอาหูดีตาดีทั้งหมดเลยนะครับหนึ่งคือ ฟังไม่ดี ฟังไม่ดีเพราะฉะนั้นการฟังทั้งหมดเรียกว่าปัญญา กระบวนการของปัญญาเนี่ยนะครับเกิดได้สามทางหนึ่งคือสุตะจินตามยะแล้วก็ภาวนา แต่ก่อนที่จะทำสามอย่างนี้เป็นไงครับก็ต้องได้ข้อมูลมาก่อนด้วยวิธีใดวิธีหนึ่งนะครับจะฟังคนฟังนู่นฟังนี่แต่ได้ข้ออัดข้อธรรมแสดงว่าไม่มีใครปฏิบัติก่อนครับ เห็นไหมเห็นไหมแสดงว่าอันแรกนะครับก็หนึ่งคือปริยัติ ปริยัติสัทธรรมครับ สัทธรรมด้วยนะต้องมีคำว่าสัทธรรมด้วยนะ นะครับบางคนฟังปริยัติแต่สัทธรรมไม่มี คำว่าสัทธรรมตัวนี้เนี่ยครับแสดงว่ามีปัญญาในการทำความเข้าใจนี่เข้าใจแล้วก็ได้อะไรครับ ได้ ได้อะไรนี่ ได้อะไรครับออกมาทางนี้นะ ได้ มรรคผล นะครับนิพพาน นะได้มรรคได้ผลได้นิพพานคือได้ได้มรรคจิตได้ผลละจิตนะครับมรรคจิตหนึ่งผลละจิตกี่ครั้งก็ได้นะแต่มรรคหนึ่งเนี่ยสามารถเข้าผลได้หลายครั้งนะครับมันจะมีอยู่สี่มรรค นั้นได้มรรคสี่ นะครับมรรคสี่นะครับมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งนิพพานของโสดาบันสกทานาคาอรหันต์นะครับนิพพานเดียวกัน แต่ต้องถามว่านิพพานอ่ะตัวนิพพานเป็นสังโยชน์ไหนนิพพานอันนี้ต้องถามให้เป็นเพราะฉะนั้นเนี่ยครับอาตมามองว่าเอ่อเราต้องเข้าใจในการตั้งคำถาม แล้วเวลาเราฟังคำของใครสักคนหนึ่งมันจะได้ปริยัติก็คืออย่าเพิ่งฟังแล้วตัดสินจากข้อมูลที่เรามี ต้องฟังในบริบทเขาก่อนบางคนมีบริบทเขาไม่ได้ศึกษาภาษามาแต่เขาปริยัติมาไหมครับถ้าเข้าใจอย่างนี้แสดงว่าเขาปริยัติมาสมมุติว่าเขาปริยัติเรื่องต้นข้าวมาทั้งชีวิตเพราะเขาปลูกข้าวพระพุทธเจ้าจะพูดเรื่องต้นข้าวครับ วิธีและอุบายของพระพุทธเจ้าเนี่ยนะครับจะใช้วิธีหลายอย่างใช้วิธีกล่อมใจนะครับใช้วิธี อ่า อ่าเขาเรียกว่าอะไรอธิบายได้แจ่มแจ้งวิธีข้อที่หนึ่งเนี่ยที่อธิบายได้แจ่มแจ้งท่านจะอธิบายจากสิ่งที่เขาเป็น นะสิ่งที่เขาเป็นแต่ต้องท่านจะรู้อยู่แล้วนี่เราวิเคราะห์นะว่าพระพุทธเจ้ารู้ใจของสัตว์อยู่แล้วรู้ว่าใจของสัตว์บอดเรื่องอะไรก็เอาเรื่องนั้นแหละมาแสดง เพราะฉะนั้นคนนั้นก็จะได้ปริยัติครับปริยัติในเรื่องนั้นๆอย่างเช่น คุยปริยัติกับท่านจุลปาฐกใช่ไหมครับท่านจุลปาฐกเนี่ยมีปัญญาน้อยจำอะไรไม่ได้เลยแล้วสิ่งที่พระพุทธเจ้าพูดด้วยเป็นปริยัติไหมครับเป็นครับผมเพราะฉะนั้นคนที่ไม่เข้าใจโดยบริบทโดยรอบว่าปริยัติเนี่ยมันคืออะไร เขาจะแคบนะครับในการทำความเข้าใจว่าอันนี้ก็เลยมาพูดให้ฟังว่าปริยัติสัทธรรมนะครับลงใจเกิดมรรคผลนิพพานแสดงว่าเมื่อปริยัติสัทธรรมเกิด เท่ากับปฏิบัติไหมครับเท่ากับปฏิบัติเพราะมันมาเท่ากับตรงนี้ครับ เท่ากับตรงนี้นะทีนี้อันที่สองครับปฏิบัติสัทธรรม นะครับปฏิบัตินะปฏิบัติอันนี้เปลี่ยนเป็นคำคำเดียวกันเนาะ สัทธรรม นะ คำว่าสัทธรรมนี่คืออะไรครับคือเห็นแจ้งนะครับบางคนเห็นแจ้งโดยปริยัติก็เท่ากับปฏิบัติบางคนเห็นแจ้งโดยปฏิบัตินะครับก็คือตอนปริยัติอะฟังนิดเดียวแต่มาได้เอาจากตอนปฏิบัติเยอะจริงๆมันก็ together นะแต่ปฏิบัติมันนำประมาณนี้นะครับแล้วก็เข้าสู่สัทธรรมเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอใจเห็นสัทธรรมคำว่าสัทธรรมนี้ตัวมรรคผลนี้เป็นอะไรครับ ตัวมรรคผลนี้พอออกทางนี้ใช่ไหมครับตัวนี้ก็เป็นปฏิเวท นะปฏิเวท เพราะนั้นนะครับ นะปฏิเวททีนี้ปฏิเวทเนี่ยมันได้ผลแบบไหนเนี่ยเราเราเราต้องไปแยกอีกนะคือถ้าสว่างแล้วสว่างด้วยหลักการสว่างด้วยการปฏิบัติพร้อมเนี่ยก็จะเป็นแบบหนึ่งปฏิเวทะนะครับอ่าอย่างนี้เป็นต้นนะครับ พอเข้าใจเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวปฏิเวทคือมรรคผลนะครับถ้าเกิดว่ายังไม่ได้มรรคได้ผลนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะถ้าไม่ได้มรรคได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับมันก็กลับไปปริยัติครับ นะครับแล้วก็ปฏิบัติ แล้วก็ปฏิเวทนะครับหรือบางครั้งนะครับปริยัติ นะครับปริยัตินะครับแล้วก็ปฏิบัติแล้วก็ปฏิเวทหรือบางครั้งปฏิบัติปริยัติปฏิเวทยังไงก็แล้วแต่นะครับตัวปริยัติในสภาวะสัทธรรมนะครับก็คือปัจเจเวกขณะญาณ ทีนี้คนที่มีบัญญัติมาเยอะอ่ะทีนี้เข้าใจก่อนนะถ้าบัญญัติเยอะ เนี่ยบัญญัติเยอะ บัญญัติเยอะเวลาปัจเจเวกขณะญาณเกิดเนี่ยนะครับเขาจะละเอียดในปฏิสัมภิทา อย่างเช่นพระสารีบุตรเป็นต้น นะครับเพราะนั้นเนี่ย บัญญัติเยอะนะบัญญัติเยอะอย่างอย่างอาตมามาเรียนอย่างเงี้ยจะได้บัญญัติเยอะ นะครับบัญญัติบัญญัติเยอะตอนนั้นแยกระหว่างบัญญัติกับปริยัติให้ดี นะครับบางคนได้บัญญัติแต่ว่าไม่สามารถทำปฏิเวทให้เกิดได้แต่ถามว่าบัญญัตินั้นน่ะถ้าเขาได้ผลจากบัญญัติเป็นความสงบใจเป็นความแจ่มแจ้งทางปัญญาอันนั้นก็ถือว่าเป็นปฏิเวทแต่ไม่ใช่ปฏิเวท ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่มันก็จะกลับไปเพราะฉะนั้นปริยัติดีสุตะดีฟังดีเป็นผลเป็นกุศลการปฏิบัติไม่ผิดพลาดแน่นอน ทีนี้ถ้าปฏิบัติล่ะครับปฏิบัติฟังมาน้อยแต่ฟังมาน้อยแต่ปฏิบัติเป็นสัจธรรมครับถ้าปฏิบัติไม่เป็นสัจธรรมเนี่ยก็ก็ต้องแรนดอมไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นบางคนมีความเพียรปฏิบัติมากแต่ได้ผลไหมอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งก็ต้องมาวัดกันว่าตัวปฏิเวทคือกิเลสมันลดลงไหมบางคนปฏิบัติอัตตายิ่งเอามาใช้เยอะอัตตายิ่งยิ่งยิ่งมากขึ้นอันนี้ก็ต้องดูไปเป็นกรณีเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นคำว่าบอดคือใจบอดเนี่ย ถ้าไม่มีหลักที่เอาปริยัติปฏิบัติปฏิเวทนะตามแนวทางของสัจธรรมคือพุทธศาสนาเรียบร้อยเลย นะครับชีวิตของเราก็จะเวียนอยู่อย่างนี้แหละนะครับจนกว่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วถ้าเกิดว่าไม่แจ่มแจ้งในปริยัติปฏิบัตินะครับปฏิเวททั้งสามอย่างเนี้ยมันคือ